ระบบนี้นะครับก็จะเป็นบริระบบบริหารการจัดการคอร์สอบรมครับของพนักงานครับ โดยที่จะเป็นการบังคับนะครับ หรือว่าอาจจะไม่บังคับนะครับ ว่าในหนึ่งปีเนี่ยพนักงานเนี่ยต้องอบรมเรื่องอะไรบ้างนะครับ อะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเราก็เข้าแอดมินเข้ามาก่อน ตอนนี้เราเข้ามาที่แอดมินแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูใช้งานดังนี้ครับ ก็คือมีจัดการแผนกนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่ามีแผนกไหนเนี่ยมีคนอยู่เท่าไหร่นะครับอยู่ในแผนกบ้าง มีการจัดการพนักงานครับ ก็สามารถค้นหาพนักงานได้ครับ ค้นหาตามแผนก แล้วก็เวลาเพิ่มครับ เพิ่มทีละคนครับ หรือว่าเพิ่มแบบ dump ลงไปเลยนะครับ เราสามารถ dump ลงไปเลย แล้วก็สามารถเลือกแผนกได้ครับว่ารายชื่อพนักงานเนี่ยที่เราจะ dump ไปเนี่ยอยู่ในแผนกไหนครับ ตรงนี้เราจะมีตัวอย่างไฟล์ที่ dump ไปครับอยู่ให้ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเราเพิ่มทีละคนนะครับ ก็จะมีให้เลือกครับว่าเลือกแผนกนะครับแล้วใส่ตำแหน่งบทบาทก็คือเป็นพนักงานครับ แล้วก็เป็นรหัสผ่าน แต่ถ้าเรา dump ไปเลยเนี่ย รหัสผ่านจะเป็นแบบนี้ครับ รหัสพนักงานบวกด้วยตามด้วยหนึ่งสองสามครับ แล้วก็ให้พนักงานไปเปลี่ยนทีหลังครับ ต่อไปก็จะเป็นเมนูแผนการอบรมครับ นี่นี่ผมลองใส่ไปแล้วนะครับ แผนการอบรมจะใส่ได้ดังนี้ครับ ก็คือกดไปที่แผนการอบรมเลย ใส่ชื่อการอบรมนะครับ สมมติว่าผมใส่ไปนะครับ อบรมความปลอดภัยเลเวลสามนะครับ ชื่อคอร์ส รหัสคอร์ส รายละเอียดครับ วันที่อบรม เวลาอบรม สถานที่นะครับ ชื่อวิทยากรอะไรก็ว่าไปครับ ต่อมากลุ่มเป้าหมายครับ คนที่อบรมเป็นใครบ้างครับ ทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ย ทุกแผนกทุกคนเนี่ย ถ้าเราเลือกตรงนี้มันจะส่งไปหาทุกคนเลย ต้องอบรมนะครับ เฉพาะแผนกครับเฉพาะบุคคล ใครบ้างที่ต้องอบรมเรื่องนี้ ตรงนี้ก็ค้นหาได้ครับค้นเป็นหาเป็นรหัส หรือค้นหาเป็นชื่อก็ได้นะครับ ก็ขึ้นมาเหมือนกันสมมติว่าผมส่งไปที่นายส้มตำมะขามนะครับ อยู่แผนกการตลาดสมมติผมส่งไปที่บุคคลแล้วกัน เสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้จะเขียนว่าขึ้นว่าเราเลือกไปกี่คนนะครับ สมมติว่าผมเลือกไปหนึ่งคน กดเพิ่มแผนการอบรม เห็นไหมครับว่าก็จะขึ้นมาแล้วครับว่ามีความปลอดภัยเลเวลสามขึ้นมา คราวนี้ไปที่อีเมลของพนักงานครับ ก็จะขึ้นมาด้วยครับว่า คุณโดนรับมอบหมายครับให้อบรมเรื่องอะไรนะครับ มันจะขึ้นมาที่อีเมลด้วย ตรงนี้เราก็สามารถกดดูได้ครับ แล้วก็กดแก้ไขได้นะครับ สมมติจะเพิ่มคนอบรมเข้าไปอีก ต่อมาก็อนุมัติหลักฐานครับ การอบรมนะครับ แล้วก็รายงานนะครับ นี่ตรงนี้เป็นแดชบอร์ดรายงาน แล้วก็ตั้งค่าอีเมลครับ ส่วนตรงนี้ครับจะมีโปรไฟล์ตรงรายงานเนี่ยสามารถ Export ออกเป็น Excel ได้นะครับ แล้วตรงนี้ครับตรงโปรไฟล์เนี่ยสามารถเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวได้ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ต่อมาผมจะเข้า User ของพนักงานนะครับ เห็นไหมครับ พนักงานก็จะเข้ามาครับ ก็จะเห็นว่าตัวเองมีคอร์สอบรมกี่อันครับ เห็นไหมมีคอร์สอบรมทั้งหมดสามอันนะครับ เสร็จแล้วไปหนึ่ง ยังไม่เสร็จอีกสองนะครับ Progress ก็คือเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ จะไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ก็ไปที่การอบรมของฉันนะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามีเสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งอันนะครับ ยังไม่เสร็จอีกสองอัน ต้องส่งข้อมูลไปให้ เอช อาร์ นะครับ เมื่อเราอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวครับที่เปลี่ยนได้ แล้วก็มีเปลี่ยนรหัสผ่านได้ครับ ต่อมาครับ เราก็จะส่งว่าเราไปอบรมเลเวลสามมาแล้วนะครับ กดส่งหลักฐานครับ ก็ใส่เลือกวันเดือนปีที่ไปอบรมมานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หลักฐานรูปครับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ได้สามรูป สมมติว่าผมอัพรูปนี้ไปแล้วกันนะครับ เป็นรูปหลักฐานการอบรม เสร็จแล้วก็ใส่หมายเหตุไหม จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าส่งหลักฐานครับ คราวนี้ต่อมาเนี่ยก็จะส่งไปที่แอดมินครับ ให้แอดมินอนุมัติ สถานะตอนนี้ก็คือรออนุมัติครับ เห็นไหมรออนุมัติ ตรงนี้เราย่อได้ครับ ย่อขยายได้ คราวนี้เดี๋ยวเราไปที่หน้าแอดมินต่อ เข้ามาที่หน้าแอดมินครับ ก็ไปที่อนุมัติหลักฐานโอเคครับ มีส่งเข้ามาหนึ่งอัน ก็คือคนเมื่อกี้นั่นแหละ กดไปที่ลูกตาครับ ดูรายละเอียด เห็นไหมมีหลักฐานหนึ่ง สอง สามขึ้นมา นี่รายละเอียดการอบรมนะครับ อ่า เราก็ดูหลักฐานครับ เสร็จแล้วก็อนุมัติ อ่า บอกว่า อนุมัติ กลับมาดูที่อีเมลก่อนอีกนิดนึงครับ เมื่อกี้เราส่งหลักฐานแล้วนะ หลักฐานที่เราส่งไปเนี่ย มันก็จะถูกกลับมาที่อีเมลครับว่า เฮ้ย เราส่งไปให้ เอช อาร์ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้แล้วนะ ให้อนุมัติว่าเราไปอบรมมาเรียบร้อยแล้ว กลับมาที่แอดมินครับ แอดมินก็อนุมัติ เห็นไหมเอามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปที่อีเมลครับ ก็จะเห็นว่า พนักงานก็จะเห็นแล้วว่าเอ่อ เอช อาร์ อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะ กลับไปที่ user ของพนักงานครับ ก็จะเห็น Progress Bar ครับ ขึ้นมาแล้ว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือไม่ส่งอีกหนึ่งอันนะเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ ระบบบริหารการจัดการอบรมครับ อาจจะเป็นการอบรมประจำปี นะครับ หรือว่าอบรมที่ พนักงานต้องอบรมนะครับ ทุกๆปีนะครับ แล้วก็สามารถส่งหลักฐานอบรมได้ แล้วก็มี Progress Bar ให้ดูครับว่าเขาต้องอบรมอีกเท่าไหร่นะครับถึงจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์